สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน มาพบกับหยาดและช่อง Everything กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้หยาดจะมีความโชคดีอะไรมาบอกต่อ กับกัลยาณมิตรทุกท่านเชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถามมาว่าทำไมถูกหวยบ่อยจัง นี่งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานะคะ หยาดก็ได้รางวัลเลขหน้า 3 ตัวเนาะ เลขที่ออก 681 นะคะ หยาดได้มา 2 ใบก็เป็นเงินอยู่ 8,000 บาท วันนี้หยาดเลยจะมาแนะนำสิ่งดีๆที่หยาดบูชานะคะ ที่ให้ได้รับโชคลาภนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเชื่อได้แต่อย่างมงายมากจนเกินไปเนาะ นอกจากที่เราจะมีความศรัทธาแล้วนะคะ ก็ยังต้องอาศัยบุญเก่าหนุนนำด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้หยาดก็เลยจะมาแนะนำเป็นปี่เซียะค่ะ ที่หยาดบูชาอยู่นะคะ จะเป็นปี่เซียะดำทองค่ะซึ่งผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ปี่เซียะดำทองที่หยาดบูชาจะได้มาพร้อมกล่องสวยหรูแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สามารถนำเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกให้กับผู้ที่เราเคารพนับถือได้นะคะ ก็จะเป็นกล่องสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะมีคาถาสำหรับบูชาปี่เซียะค่ะ คาถานะคะก็จะมีรายละเอียดของคาถาให้ด้วย เดี๋ยวอยากจะท่องคาถาบูชาปี่เซียะให้กับเพื่อนๆได้ฟังแล้วอยากจะลงไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะค่ะเมื่อเราได้ปี่เซียะมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบูชาปี่เซียะค่ะ โดยการท่องคาถาบูชาปี่เซียะนะคะ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็ตามด้วยคาถาดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุอากะสะปี่เซียะ อานุภาโวเมตตาจิตประสิทธิเม ซึ่งคาถานี้นะคะก็จะมีความหมายคุณสมบัติเศรษฐีดังนี้ค่ะคำว่าอุนะคะ หมายถึง อุฐานสัมปทา คือความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ อา คืออารักขสัมปทา หมายถึงการเก็บรักษาทรัพย์สินที่ได้มาโดยชอบธรรม กะหมายถึงกัลยาณมิตตา ก็คือการคบหาสมาคมกับคนดีมีคุณธรรมและน้ำใจ สะหมายถึงสมชีวิตา ก็คือการใช้จ่ายอย่างประหยัดพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ส่วนข้อควรระวังสำหรับการบูชาปี่เซียะนะคะ แบ่งออกเป็น 5 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ ปี่เซียะเป็นสัตว์มงคลเฉพาะบุคคลค่ะ เมื่อบูชาแล้วเป็นของคนนั้นห้ามยกให้ใครเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นก็อาจเหมือนว่าท่านยกโชคลาภให้คนอื่นไปนะคะ 2 ระวังอย่าให้คนอื่นมาจับลูบคลำปี่เซียะของท่าน เนื่องจากลาภที่เคยได้มาจะถูกแบ่งออกไปค่ะ 3 ห้ามเดินข้ามหรือวางไว้ที่ต่ำหรือห้องเก็บของห้องน้ำนะคะ 4 ห้ามพกพาปี่เซียะไปงานศพค่ะ เพราะจะซึมซับพลังไม่ดีค่ะ และข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ห้ามลูบปากเพราะจะทำให้เก็บทรัพย์ไม่อยู่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ปี่เซียะมาแล้วนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของกล่องแบบนี้ อันนี้อยากถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ เปิดกล่องด้านในนะคะ ปี่เซียะจะวางอยู่ในลักษณะของเป็นผ้าแพรแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำตัดทองแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งสีดำตัดทองเนี่ยใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้ เพราะว่าด้านในจะเป็นลักษณะของตัวยืดนะคะ สีดำตัดทองลงอักขระ และผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะลองบูชาปี่เซียะดูเหมือนกับหยาดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยในราคา 299 บาทค่ะ จะมีคาถาบูชาปี่เซียะแบบนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ 299 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีเก็บเงินปลายทางโอนเข้าบัญชีของหยาดคนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถ คอมเมนต์ได้ใต้โพสต์เลยนะคะ หยาดจะทำการจัดส่งให้โดยใช้ขนส่ง J&T ของหยาดเองเลยนะคะ 299 บาทส่งฟรีค่ะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ลองรับไปบูชา หรือว่าจะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคนที่เราชอบ เราเคารพ เรานับถือได้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีๆเนาะ โชคลาภที่ หยาดเชื่อว่าปี่เซี๊ยะดำทองมอบให้นะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวงวดประจำวันที่ 1 เดือนมิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานี้ค่ะ แต่เพื่อนๆก็รับชมรับฟังด้วยวิจารณญาณนะคะ อาศัยบุญเก่าหนุนนำด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีความเชื่อก็ลองรับไปบูชาได้เลยค่ะ 299 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆนะ ใครอยากจะรับไปบูชาแล้วอยากจะมีโชคมีลาภเหมือนกับหยาดนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะได้นำเอาสาระดีๆ คลิปดีๆ มาบอกต่อให้กับกัลยาณมิตรทุกๆท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ